ตอนนี้เรากดปลายของซุปป้าอยู่
ค่ะ
ส่วนที่เกาะติดกับ กระดูกไหปลาร้า
เหมือนจุดนี้
เกาะติดกับหัวไหล่ ตรงนี้กระดูกอันนี้กระดูกไหปลาร้ามาถึงนี้หมดนูนสุดแล้วตรงนี้เป็นปลายของซุปป้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มาเกาะติด
อีกทีนะคะ
กับมันอ่ะ เจ็บน้อยลงไหมตอนนี้
น้อยลงครับ
ตอนแรกเจ็บมากใช่ไหม
เหมือนจุดนี้มันเป็นต้นกำเนิด
อืม
มันซ่าไปถึงศีรษะเลย
ซ่าขึ้นไปหัว แรงอีกนิดนึงออกแรงผลักมาหน่อย
อืมใช่ต้องแรงนิดนึง
ต้องแรงหน่อยนึง
ลงตรงๆเหรอคะอาจารย์
อืมใช่ลงตรงให้เข้าไปในซอกกระดูกเลย
โอเค
แต่ปุ๊บต้องเข้าซอกกระดูกเลย
ได้ค่ะ
อืมอย่างเนี้ยเข้าปุ๊บ
เออให้ให้ ให้เอียงนิ้ว ให้เข้าไปในซอกกระดูกอ่ะ
เฮ้ยอันเนี้ยแหละครับที่ทำให้ชา
ค่ะ
ได้ใช่มันก็
ไหล่ครับ
เกี่ยวเนื่องกันทุกเส้นอ่ะมันดึง
เนี่ยเพราะมันวิ่งขึ้นมาที่นี้เลยครับ
อืม
อันเนี้ยแหละครับผม
ค่ะ อืม
อืม
ช่องเล็กๆ
ช่องเล็กๆ
พอมันยิ่ง กด
เพราะว่าการรักษาหัวไหล่เนี่ยมัน ค่อนข้างละเอียดอ่อนเนี่ย
ค่ะ
ไอ้พวกลิกาเมนต์มันเยอะจัดนะ
ใช่
มันเกาะรอบเยอะมาก แล้วเราต้องค่อยๆ ขายทีละจุดทีละจุดลงไป
เดี๋ยวนะคะ